มีกะเพราเยอะเก็บแบบนี้สิคะ กะเพราสดล้างน้ำให้สะอาด ลวกในน้ำเดือด ลวกพอสลบ แล้วตักขึ้น
Okay.
ลงแช่ในน้ำเย็น แช่ทิ้งไว้ให้หายร้อน นำมากรองน้ำออก ปั้นเป็นก้อน เก็บใส่กล่องไว้นะคะ ปั้นเป็นก้อนแบบนี้จะทำให้เราหยิบใช้งานได้สะดวกค่ะ ปิดฝาให้สนิท แล้วนำไปแช่ช่องฟรีซค่ะ
Okay.
เก็บแบบนี้ทำให้สะดวกเวลาหยิบใช้นะคะ
Wow.